แต่งงานกับผมนะครับ
แต่งค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะคุณเสือ ขอโทษค่ะ
อ๋อแบบนี้เขียนบทแล้วสิ
ค่ะ ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ทำไมนะ
แกแน่ใจเหรอว่าแกชอบรปภคนนั้น
ทำไมล่ะครับพี่ ไม่ๆเขาน่ารักนะ
แกมีโอกาสดีๆหาผู้หญิงสวยๆการศึกษาสูงๆตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วทำไมแกไปเลือกเอารปภคนนั้น
ที่พี่พูดมันก็จริงนะ ผมสามารถหาผู้หญิงที่ทำงานดีๆมีอนาคตที่ดีกว่านี้ได้ตั้งเยอะ แล้ว ผู้หญิงที่พี่บอกว่าจะแนะนำให้รู้จักเนี่ยเขาเป็นยังไงอะ
โอ้เรียกว่า perfect เลยละ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะพี่ต้องรีบพามาให้ผมรู้จักแล้ว ไม่
นี่คุณทำอะไรของคุณอะ
แต่งงานกับผมนะครับ
นี่คุณเป็นบ้าไปแล้วหรือไงฮะเมื่อกี้เพิ่งขอผู้หญิงคนนึงแต่งงานแล้วก็มาขอฉันอีกรอบเนี่ยนะ คุณเห็นฉันเป็นอะไรฮะถึงฉันเป็นแค่รปภไม่ได้มีการศึกษาหน้าที่การงานที่ดีอะแต่ฉันก็ไม่ใช่ของเล่นของใคร เอาดอกไม้ของคุณคืนไป
ผมว่าคุณกำลังเข้าใจผมผิดนะ ไม่
โรแมนติกไม่เบาเลยนะเราเนี่ยมีการจุ๊บมือพี่ด้วยอ่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนผมโดนถีบให้นั่งลงเลยอะพี่
หรอ อ้าว คุณ มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
มันจะมากไปแล้วในเสือแฟนพี่นะเว้ย
ผมต้องขอโทษพี่มากๆเลยนะครับ แต่ว่าต้องขอบคุณพี่ติ่งมากเลยนะครับที่มาเป็นคู่ซ้อมขอไม้แต่งงานให้ผมอะ แต่ว่าดูๆไปแล้วเนี่ยแฟนพี่ perfect อย่างที่พี่บอกเลยนะ
เออว่าแต่คนที่เสือจะแต่งงานด้วยอ่ะอยู่ไหนแล้วล่ะพี่อ่ะอยากจะเห็นหน้าแล้วนะ
นั่นสิครับ ผมก็ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
เมื่อกี้เขาถีบแก แกไม่เห็นเหรอ
ฮะ ไม่มาเนี่ยนะถีบผม
เออดิ ก็เขายังดึงมือคุณมาจุ๊บด้วยนะ
เอ้า แล้วไม่มาเขาจะทำแบบนั้นกับผมทำไมอะพี่
จะรู้แกได้ไงล่ะ
พี่ว่า เขาต้องเข้าใจอะไรผิดแน่ๆเลยอ่ะ
คงไม่มั้งพี่
เฮ้ยเสือ แกรีบไปขอแต่งงานเถอะ เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดหนีกลับบ้านก่อน ไม่ได้ขอแต่งงานพอดีนะ
ก่อนหน้านี้อ่ะฉันได้ยินคุณคุยกับคุณม่อน ว่าฉันไม่มีการศึกษา คุณหาผู้หญิงที่ดีกว่าฉันได้ แล้วคุณก็เห็นด้วย แถมยังพูดถึงผู้หญิงที่พี่ชายคุณบอกอีก
ที่พี่ผมพูดอ่ะเพราะอยากให้ผมคิดดีๆแต่ผมไม่คิดดีแล้ว ว่าผมรักคุณ และผมก็มั่นใจ เพราะผมอยากแต่งงานกับคุณ แล้วผู้หญิงที่พี่ม่อนเขาพูดถึงอ่ะคือพี่ติง แฟนพี่ม่อนเขา และเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลย แล้วผู้หญิงที่พี่จะแนะนำให้ผมรู้จักเนี่ย เขาเป็นยังไงอะ
เรียกได้ว่า perfect เลยละ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ถ้าเป็นอย่างนั้นนะพี่ต้องรีบพามาให้ผมรู้จักแล้วเป็นแฟนกันตั้งนานไม่พามาให้ผมรู้จักสักที
เออนะ เดี๋ยวแกก็ได้เจอเองแหละ ฉันจะให้เขามาช่วยเป็นคู่ซ้อมของไม้แต่งงานให้แก แต่แกแน่ใจจริงแล้วนะว่าแก ชอบอยู่แน่จริงไอ้เสือ
แน่ใจสิครับ ไม่ว่าเขาจะทำงานหรือทำอาชีพอะไร ผมจะดูแลเขา ผมไม่ยอมให้เขาลำบากหรอกครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะช่วยแกเต็มที่แหละ
ขอบคุณมากครับ
อุ้ย งั้นแปลว่าฉันเข้าใจผิดเหรอคะ
ก็ใช่สิจ๊ะพี่อ่ะ เป็นแฟนของพี่ชายของตาเสือ เขาอ่ะขอให้พี่มาช่วยเป็นคู่ซ้อมเพื่อจะขอเธอแต่งงานจริงๆพี่กับเสือไม่มีอะไรกันจริงๆนะ
อ๋อ
งั้นทีนี้เราก็ แต่งงานกันได้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าคุณเจอผมทำอย่างไอ้เสือแบบเนี้ยกับผู้หญิงคนอื่นอย่าคิดอะไรมากนะ ผมไม่มีทางไปไหนหรอกผมรักคุณคนเดียวจะแต่งงานกับคุณเดียวเท่านั้น
ค่ะ ให้มันจริงเถอะค่ะ